สวัสดีจ้า แม่เอ็มพาเลาะจ้ะเลาะเข้าป่าคือเก่าละจ้ะขางไห้คือเก่าจ้าพี่น้อง พิกัดป่าน้องเม็กตำบลนกขาวอำเภอมณฑลิกจังหวัดอุบลจ้า มาหาบอนไม้เก่าบอนเก็บเมื่อวานเด้อจ้ะเฮ็ดปวกว่าสิได้สิเหลือหรือบ่เหลือเนาะจ้ะมาลุ้นกับยายเบิ่งจ้ะ ดอกแหลกแห่งมานจะเป็นเห็ดปวกจ้ะดึงเอาได้เด้อจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ ฝนตกเบิดคืนจ้ะพี่น้อง ดอกก็บ่งามปานใดจ้ะตัวนี้นี่จ้ะ เล่มจ้ะเล่มว่าสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะ เพิ่นห้ามเพิ่นจ้ะพี่น้องก็บ่งามปานใดล่ะเนาะจ้ะ จ้ะ เล่มเบิ่งว่าสิได้อ๋อบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เปื่อยแน่จ้ะ เน็ตเล่มจ้ะ จักบ่ดอกจะได้จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันบ่จ้ะเนี่ย เป็นเห็ดเล่มๆเลยจ้ะเด้ มันก็ใหญ่ นี่จ้ะ ขากระเซ่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเซ่เก่าแล้วจ้ะจากของแสบ จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่นบังเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ละจ้ะพี่น้อง เมื่อในพี่น้องดอกเห็ด เป็นจะไปตาได้แกงอยู่บ่จ้ะ <laughs> อืมจ้ะเนี่ย สามดอก สี่ดอกเนาะจ้ะ ไปตาได้แกงอยู่บ่จ้ะพี่น้อง เล่มหามันเก่าๆเลยจ้ะ เพิ่นก็บ่ออกจักบ่ดอกจังได๋จ้ะพี่น้อง เล่มหาซองหาซองก็บ่เห็นจ้ะ เราหาเห็ดปวกบ่คือจ้ะพี่น้องกะยายก็เตรียมเสียมมานำอยู่เด้อจ้ะ ยายก็จะขุดเอามันหน่อยแปนต้มกินอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้านะจ้ะ เที่ยงไห้จ้ะพี่น้อง เลี้ยงงัวจ้ะ เลี้ยงงัวไปนำขุดมันไปนำจ้ะพี่น้อง หาเห็ดไปนำพอยังเอานั่นแหล้วเนาะจ้ะ พอมันเอามันเลยจ้ะ พอเฮ็ดเอาเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่คือจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จักเพิ่นเป็นจังได คูน้ำมันนกมันเทียนไปตก ไปเฮ็ดของหวานกิน อยู่สองเฒ่าบ่หลายก็กินก็อิ่มจ้ะพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นไปเล่นนำแม่เพิ่นอยู่กรุงเทพจ้ะ บ่ทันฮอดอยู่จ้ะพี่น้อง กูจะไปเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะ กลางให้ยายคือเก่าเลยจ้ะ เล็กก็บ่คือ กุด หัวบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ กลุ่มนี้มีสองหัวจ้ะ ทะลุหัวสองจ้า หัวสองจ้ะพี่น้อง ว่าจ้ะนี่สองหัวก็อิ่มผู้หนึ่งเลยนะจ้ะนี่จำจะกินสองตาใหญ่เนาะจ้ะ กูแล้วก็ต้มใบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลุ่นเครือติดกันอีกจ้ะ มีจ้ะเครือมันจ้ะเครือบ่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้าก็สิขุดไปต้มกินอยู่เที่ยงนี่แหละจ้ะ หางใหม่จ้ะพี่น้องรุ่นต่อสิได้หรือบ่ได้ นั่งแผ่นใหม่อีกก่อน สองตายายเห็นมาแต่ขุดหลายหน่อยจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้ขุดไปขายได้อจ้ะขุดไปต้มกินอยู่ให้ โอ้ มาจ้ะนี่ ไปตำกันกับเครือมัน ตำมาเฮ็ดปวกเจ้าหมูนี่เนาะจ้ะ พี่น้อง มันมาจ้ะนี่ หาไม่ได้ กูจะได้แต่หัวแต่หัวพี่น้องเอ้ยโอ้ยรุดละเสียมใหญ่บ้านนี้ แต่บ่น้อเสียมพี่น้อง ตายละบ้านนี้บ่แม่นสิเดินตามมาเอาเสียมออกให้แล้วบ่บ้านนี้ เสียมก็บ่ได้บ้านนี้ โอ้ย บ่ได้ซับหาใหม่ เสียบ่บ่ได้ละพี่น้อง โอ้ย ตายละบาดนี้ เบิ่งในติละจ้ะนี่ ดามเสียบก็จำเป็น ตัดเอาจ้ะ เมื่อยายสิเอาขึ้นให้เบิ่ง พี่พุ่น หักใหม่ใหญ่โกหัวมันเนาะจ้ะ ยายก็อยากให้พี่น้องมาว่าขุดหยาสำได้เจอได้แต่ละหัวเนาะจ้ะพี่น้อง เครือก็บ่ใหญ่ดอกจ้ะ เด้อพี่น้องยายจะเอาขึ้นให้เบิ่งว่าสมเอาหยากบ่เนาะจ้ะเครือมันนี่ซับหัวมันได้อจ้ะพี่น้อง หักสับเห็นบ่ล่ะติ ซับเพิ่นจ้ะ เพราะว่ามันค่าหางใหม่ จ้ะหัวเพิ่นหัวขาวขาวจ้ะ เป็นตาต้มแสบเนาะจ้ะจิ้มน้ำตาล กูแล้วก็ทบมันสิจ้ะพี่น้อง แต่ตะลุนเครือใหม่เด้อจ้ะ เจอดอกหนึ่งจ้า เป็นหนึ่งแสบอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ ยำยำพุดปัดพุดปัดคือไตไก่จ้ะ จ้ะ บละดอกดีเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นกระเปื่อยเนาะจ้ะนี่ เปื่อยเก่าละจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มันดอกละดอกดีได้อพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นบ่เคยออกเป็นหมู่จ้ะ มันบ่จากคุ้มมันจ้ะนี่ นี่จ้ะ แต่ถ้าลุ้นกับยายตอนขุดเด้อจ้ะ หาเห็ดบ่คือแล้วจ้ะพี่น้องหาเจนเมื่อยก็บ่เห็น ขุดน้ำมันไปต้มเนาะจ้ะ ขุดมาไปต้มยายใส่ตาขึ้นไปเอาบักผา ขึ้นเอาบักผาให้ของหวานอยู่ กิน ถึงหัวบ่ใหญ่ก็งามเด้อจ้ะพี่น้องหัวขาว หัวหมกดีจ้ะนี่ นี่จ้ะ ขุดแล้วก็ถมจ้ะ มันนี่สิบ่เป็นหัวใหญ่ปานใดเด้อจ้ะขุดเครือมันเบี้ยมันเด้อจ้ะ ขุดไกลบ่ได้จ้ะหาเครือใหญ่บ่ได้จ้ะพี่น้องพอเลี้ยงงัวไปนำขุดมันไปนำจ้ะ ยายก็บ่ได้ถ่ายคลิปงัวให้เบิ่งเด้อจ้ะผลงัวอยู่ อยู่ข้างเบิ่งนั่นจ้ะเพราะว่าตาลัดคนละข้างกับตา คือเก่าละจ้ะ เลี้ยงงัวไปนำขุดมันไปนำจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายหาเห็ดแล้วบ่คือ ได้หน่อยนึงเด้ ยายจะเอาให้เบิ่งอยู่ดอกจ้ะตอนสรุปผลงานว่าได้หน่อยได้หลายก็ได้ เปิดคลิปก็ว่าหาเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง แผนสองของยายหาเห็ดบ่ได้เขาขุดมันต่อจ้ะ แผนสองขุดมันจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง เห็ดก็บ่มานเห็ดบัวปีนี้จักเพิ่นออกจั่งใดยายก็งงคือกันคือปีกายยายหาได้เป็นหาเป็นหาไปจ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่คือแฮง ว่าบ่ใหญ่ก็เฮ็ดของหวานได้คือกันล่ะจ้ะ ขุดเบี้ยเพิ่นเนาะจ้ะบ่แม่นเครือใหญ่ เบี้ยริมทางลัดงัวล่ะจ้ะ อืม ฟังเสียงประดังปุ๊มันค่าห่างใหม่ เบียร์มันก็ยาวอยู่เลยจ้ะพี่น้องหัวบ่ใหญ่แห้งจ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ะนี่ เดี๋ยวยายจะออกให้เบิ่งเด้อจ้ะได้หลายหน่อยๆจ้ะมันจ้ะ จ้ะ บ่ได้ต้มเนาะจ้ะ เขาว่ายายบ่ตัวก็เลี้ยงงัวในไห้จ้ะพี่น้องก็ขุดมันไปนำข้างไห้อะไรจ้ะนี่หลายคนละทางกับตา นี่จ้ะ โอ้ยพอแต่ได้กินจ้ะ จ้ะ ไม่จ้ะพี่น้อง ได้สองโลอยู่จ้ะมัน อืม จ้ะ หัวหมกอยู่จ้ะพี่น้องหักพอหลายไปไหนจ้ะก็ประมาณสองโลจ้ะ คนเราพอจะได้กินเนาะจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปลาจ้ะ จ้ะเยี่ยมพะเลาะ เราหากินหาอยากจ้ะเฮ็ดกะย้อนมันกะจะตีละจ้ะเดี๋ยวเอาหน่อยหนึงจ้ะ อีมีดอกผู้เดียวจ้ะพี่น้องเฮ็ดปัวกับเฮ็ดพุงหมูดอกหนึ่งจ้ะ ย้อนมันมันกะประมาณสองโลเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจากเยเอ็มพาเลาะจ้ะ สวัสดีจ้า รุ่นนี้เครือจ้ะ จะบ่ได้ซ่องหูอันคุ้มให้เพิ่นเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าผู้เดียวจ้ะ จ้ะซ่องก็สิหยางเนาะจ้ะ ปีนี้ยายบ่ได้ขุดผักไว้ให้ลูกกินเลยจ้ะมันค่าสิหยาง เฮ็ดบ่มีกลัวหาทางใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง พอได้มีคลิปให้พี่น้องลงเนาะจ้ะ ลงให้พี่น้องเบิ่ง ถึงสิผ่านบ่ผ่านยายกะ ม่วนจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกที่ตามเด้อจ้ะจากยายเอ็มร้านนกจาก ในประเทศหรือต่างประเทศคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เบิ่งคลิปยายเอ็มพาเลาะจ้ะ เป็นคนบ้านๆจ้ะเว้าก็บ่ค่อยเก่งเด้อจ้ะ เว้าเก่งแต่นอกคลิปนอกอันนั่นจ้ะ เขาเว้านอกคลิปเว้าบ่ค่อยเป็นจ้ะพี่น้อง จักจะเว้าจังได๋ย่านแต่ผิดแต่ถูกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ คุ้มหนึ่งก็ใส่เวลาได้จ้ะคุณมัน บางแต่ก็สองนาทีสามนาทีบ่ได้จ้ะก็ได้ห่างใหม่หลายหานาทีขึ้นก็มีได้จ้ะพี่น้องแต่ละคุ้ม แต่ว่ายายบ่อยากให้เบิ่งทุกคุ้มจ้ะ เพราะว่าอัน นี่ ที่ละจ้ะมีหากใหม่ ข้างใหม่จ้ะพี่น้องซับเอาละจ้ะ เอาไปขุดไปขายดอกเนาะจ้ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดของหวานกิน ขุดไปขายกับสถานหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าป้า แต่ว่า ขุดบ้านนี่ก็อยากยากแน่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ฮะที่ละพี่น้อง บัดนี้ หัวเพิ่นมึงแน่พี่น้อง ข้าห่างใหม่ หัวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องนี่มึงแน่พูด พูด นี่จะเอาอีกท่อนหนึ่งจ้ะ ท่อนสองเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะนี่เกือบสุดแล้วล่ะจ้ะนี่เห็นบ่นี่จ้ะ นี่จ้ะ กินผู้เดียวอิ่มจ้ะหัวนี่ อีกเครือหนึ่งจ้ะ คุยจะข้าวยายก็จะออกไปหาเขาไปให้ละจ้ะอันงอซอยตา หัวมันงูไปทั้งผุนละจ้ะ ตาพระโทน้ำละจ้ะพี่น้อง คุยอีกจักสองสามเครือคนจ้ะ เพิ่นว่างอไปแล้วพุ่นนะ พูดว่าก็อันนี้จะเป็นหัวบ่เนาะจ้ะ จ้ะ เครือนี่ เดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่ง บ่ทันสุดเด้อจ้ะเครือนี่หัวนี่บ่ทันสุดจ้ะ ยายซับเพิ่นแล้วจ้ะอันมันค่าหางใหม่ นี่จ้ะ เครือเดียวจ้ะนี่ นี่เพิ่นสิอยู่จังซี่จ้ะนี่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  บ่จ้ะนี่ เพิ่นสิอยู่จังซี่จ้ะเด้อจ้ะเครือนี่จ้ะ เพิ่นสิอยู่ติดกันหัวเดียวออกสองหัวจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เครือเดียวเด้อจ้ะนี่ เป็นม่านแฝดจ้ะหัวเดียวแต่ว่าสอง เครือเดียวออกเป็นหัวเดียวแต่ว่าเป็นสองหัวเด้อยายจะออกให้เบิ่ง นี่จ้ะนี่นี่เห็นบ่จ้ะมันหักนี่เห็นบ่นี่นี่จ้ะหักนี่ นี่จ้ะมันอยู่อยู่นำกันจ้ะนี่นี่เป็นจังซี่จ้ะ ยายกับหมานแหละจ้ะคุณมันหาเห็ดบ่หมานกับมันหมานมันเนาะจ้ะ